กราบสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และกะทีมงานแมวล่าสุผู้สุคน โอ้ย นั่งเซาเมื่อยก่อนครับ พอดีครับผม กะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเฮ็ดคลิปอีกจักคลิปหนึ่งนะครับ ซ้อมดนตรีแล้วแล้วกะเทิงแกะเพลงนะครับ แกะเพลงแล้วกะ โอ้ จักสิเห็นหน้าผมคือบ่เห็นเด้อพี่น้อง อาจสิมืดแหน่นะครับผม ไฟก็เปิดแล้วล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเห็นหรือบ่เห็นบุนะครับ โอ้ ยับหาไฟก่อน จักอยู่หม่องใดไฟก็ได้ <laughs> นะครับ เอ้า เบิ่งจั่งซี้ไปก่อนแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ พอดีครับ เดี๋ยวผมสิมีแนวให้พี่น้องเบิ่งครับ พอดีมาฟังรายการแมวล่าย้อนหลังพี่น้อง อดหัวบ่ได้ก็ยังว่า อดหัวบ่ได้ย้อนว่าจั่งใดติ ผมไปเยี่ยวครับ ไปเยี่ยวแล้วบัดทีนี้มีมือคีย์บอร์ดนะครับ มีมือคีย์บอร์ดเพิ่น <laughs> มือคีย์บอร์ดกิตติมศักดิ์มาเล่นนะครับ มีจักคนพี่น้องเบิ่งเอาในคลิปคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าเบิ่งเอาในคลิปนี้ก็แล้วกันเด้อครับเด้อ นะครับ พอดีผมหัวกาซ้อมดนตรีแล้วนะครับ กะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่ามือคีย์บอร์ดที่มาเล่นให้ผมตอนช่วงผมไปเยี่ยวนี่ สิมีผู้ใดมาเล่นคีย์บอร์ดแหน่พี่น้อง โอ้ย คันหัวแล้วบัดนี้ มือก็ถือบ่ค่อยอยู่ปานใด เอ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปนี้พี่น้องฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ มือก็อาจสิสั่นแหน่ครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม โอ้ แต่ว่าบ่อยากเว้าหยังหลายพี่น้องนะครับ ฝากผลงานเพลงคัฟเวอร์พร้อมนะครับ จบแบบเท่ๆครับพี่น้องครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม โอ้ มื้อนี้มีโอกาสดีนะครับ มาฝากโปรโมทเพลงพร้อม ว่าสินะครับ ให้พี่น้องได้ฟัง พี่น้องฟังทางช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับผม ช่องผมก็สิมีแมวล่า มีเพลง มีหยังให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับผม สิเลือกเพลงเอาอันที่บ่ติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าละก็สิมีเบื้องหลังหลุดๆแหน่ เดี๋ยวสิมีมาฝากกันเรื่อยๆครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดครับตอนนี้คือเวลาผมไปเยี่ยวครับ มีมือคีย์บอร์ดมาเล่นซอยครับ จักสิแม่นผู้ใด เอาให้พี่น้องไปเบิ่งในคลิปครับ ก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ นะครับผม อาจสิมีของแจกของแถมอยู่ดอก คันฮอดแสนซับก็ได้ เพราะว่า นะครับ เอ้า เดี๋ยวพี่น้องเชิญไปเบิ่งคลิปครับผม จักสิมีผู้ใดมาเล่นซอยครับ ไปเบิ่งครับ
ครับ ชีวิตจริงของบอสโจ
บัดนี้ช่วงลำมาได้ก็ โอ้ยเด้นอ คือขาดหยังนอ คันบ่ได้ชมสาวน้อยมื้อหนึ่ง ใจลำพึงคือลืมกินข้าวแฮงเว้าบ่มี เป็นแฮปปี้คันได้ม่วนนำเขา ใจแฮปปี้คันได้ม่วนนำเขา ฟ้อนผู้เดียวก็เอาบัตรเหมาคืนนี้
สุดยอด
งานดีต้องมีสาวน้อย เต็มร้อยงานบุญงานบวช
งานบวชงานบุญครับ
เต็มร้อยงานบุญงานบวช
งานบวช โอเค
เออ เจ้าของร้องผิด
ผมผิด
เต็มร้อยงานบุญงานบวช
แม่นอยู่ แม่นอยู่
มหกรรมความม่วนความจวด
ครับ
ส่งเข้าประกวด สวดสวดให้บอสโจ
นะครับ ครับ อันนี้เป็นคำเรียกร้องของ FC เข้ามา
แม่น จังแม่นโก้ผู้นำกันโชว์ ทั้งเรื่องความม่วน ถิ่นแดนไทยสิสุขล้วนๆ คันสาวน้อยเพิ่นมา จองข้างหน้ารถแห่เด้อฉัน จองข้างหน้ารถแห่เด้อฉัน เต้ยเสดิร์ดนำกัน ม่วนกันให้เต็มที่ เซิญกัน โอ้ ให้มันลืมอุกเอา เอาเด้า เด้า เด้า ใครเศร้าใครเซ็งเอาเสียงเพลง
ใครเจ็บใครเหงา
ใครเจ็บใครเหงาให้มาเด้าคืนเพลง เอาเด้ง เด้ง เด้ง ใครเศร้าใครเซ็งเอาเสียงเพลงปลอบใจ ปลื้มหลายๆ งานใดสาวน้อย สิไปยืนคอยอยู่หน้าแห่ ครบวงจรคักแน่นักร้อง โชว์ห้องม่วนแฮง ไฟส่งไฟหุงแจง มามวนนำกัน
เอาดนตรีนำบ่ เอาดนตรีนำบ่
ไฟบ่ อันเนื้อให้เพิ่นเว้าไม่เอาเนื้อ
เอาดนตรีนำบ่
โอ้ย บ่แม่นกระได นอนดนตรีไปเข้าห้องน้ำ ฟังแต่เนื้อพี่น้องก็ว่าปาดคือม่วนแท้ เข้ากับชีวิตข่อยเลยเห็นบ่
ครับ
เออ อันเนี้ยก็อันบัตรเหมาขึ้นนี่ โอ้ยเด้นอ
โอ้ยเด้นอ คือขาดหยังนอ
คือขาดหยังนอ คันบ่ได้ชมสาวน้อยมื้อหนึ่ง ใจลำพึงคือลืมกินข้าวแฮงเด้าบ่มี
แน่
เอาแฮงเด้าหรือแฮงเว้า
แฮงเว้า แฮงเว้า
อันนี้แต่พี่น้องสิไปดัดแปลงเอาครับ
เป็นแฮปปี้คันได้ม่วนนำเขา เป็นแฮปปี้คันได้ม่วนนำเขา เต้ยผู้เดียวก็เอาบัตรเหมาคืนนี้
นำเขา
ครับ
ใจก่อนเด้ ใจแฮปปี้คันได้ม่วนนำเขา เป็นแฮปปี้คันได้เบิ่งนำเขา
อยากรู้บ่ครับว่าผู้ใดแต่งครับเพลงนี้
อยากฮู้ครับผม
คนที่แต่งลำเพลินเต้ยเสดิร์ดครับ
น่ะ
อาจารย์ซอเกษตรวิสัย นะครับ หนุ่มโจกับเกาซอยกันเป็นบางครั้ง
สวด สวดให้เพิ่น
อาจารย์ซอเกษตรวิสัย
ครับ
นะครับ เป็นผู้ประพันธ์เพลงนะครับ
เซียวหนุ่มโจ เป็นผู้แต่งลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ มาเด็กกลับมาเป็นผลงานเพลงนี้ เป็นผลงานเพลง
มหกรรมลำเพลิน มหกรรมลำเพลิน
ลำเพลินคือก่อน
ลำเพลินมหกรรมความม่วน
ลำเพลินมหกรรมความม่วนนะครับ ชื่อเพลงนี้เนาะนะครับ ผมก็ว่าแต่สิฮู้จักชื่อเพลงนี้
มหกรรมความม่วนนะครับ ม่วน
พี่น้องว่าเห็นบ่ บ่ได้เบิ่งสาวน้อยมื้อหนึ่งนอนบ่หลับบอสนั่นเห็นบ่
เห็นบ่ เข้ากับเนื้อเพลงได้เด้
เออ นั่น ปังปังครับ แล้วก็ผู้นี้สิเป็นต้นฉบับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้นี้ซ้ำต้นฉบับของรถแห่ สายรถแห่
ครับ
แล้วก็เพลงนี้สิเป็นเพลงเปิดบัดนี้ ครับ ต่อไปสิเป็นเพลงเปิดพี่น้องกัน ยืนเรียงกันบัดนี้
ครับ
นั่น ฝากแฟนๆนะครับ เพลงนี้ก็แล้วกัน เออ เอาแจกเงิน แจกเงินมาแล้ว มาแล้ว
นั่งลงสันกล้วยเฮา
ปาดคือหลายแท้ ปื๊ด ผู้ใดเนี่ยนี่
นั่งท่าเอาเงิน
น้องเอ 5,000 บาท
ไปนั่งหม่องอื่นเฮา
โอ้ ข้อยว่ามันเสียหมดแล้ว ว่าแม่นสิกลับขึ้นมา
ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องเอนะครับ แมทสีชมพู โอ้ สีม่วง สีม่วง
เบิ่งจังใดเป็นสีชมพู
สีชมพู อันน้องซู
ของหนูสีชมพู
กินสูตรเดียวกับใบเอก
สวัสดีค่ะ
นะครับ โอ้
เราบ่ได้พ้อพี่พ้อน้องโดน เราก็เลยเป็นแบบว่าลืมๆ
เราเก็บกด เราเก็บกด
ฮะ
เดี๋ยว
บ่แม่นว่าละน้อยจังสิติ 5,000 ว่าหั่นแหม
เรากำลังซ้อมอยู่แป๊บนึง เรากำลังซ้อมอยู่ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่โอนมาให้ศิลปินเด้อค่ะเด้อ น้องเอว่าแม่นบ่น้อว่าซั่น เดี๋ยวลองเบิ่ง
เอพ่อยมานี่นาลาแล้ว
โอ้ โอเค ลงล็อกแล้ว
เฮ้ย
เขาซ้อมเต้น เขาซ้อมเต้น
ทักแน่
ป้า น้องเอมามือแรกคือหมันเถอะวะ น้องเอ 5,000 บาท
ทักแน่ห่วย ทักมือคีย์บอร์ดแน่เนี่ย
เดี๋ยวปิดไมค์เรียนไป
กวนทางพุ่นเหรอ มากวนทางพี่ไหม
มื้อนี้เรากินยาบ่เขย่าขวดตะ
เรามือใส่ละมือละ 12 เม็ดน่ะ
ต่อไปนี่เฮาสิมีกติกา ผู้ใดออกนอกเขตเฮาสิริบเงิน
เข็มกมลชัย 1,000 บาท
อยู่ในวงอยู่นี่ ขอบคุณครับ ผู้ใดอยู่นอกเป็นทิปรวมเด้อบานเด้อ
โอ้ เพลงวิทย์มัน เอาคนเลี้ยงช้างกับมาร้องตี บ่าวเอก 1,000 บาท
ยังได้อยู่ติ เอกยังได้อยู่ติ เบิดสิทธิ์ครับ เบิดสิทธิ์ครับ เดี๋ยวผมถือไปให้มันก็ได้ บอสมันสิมาจับ
เอา ไม่ เอา นึกว่าเมือบ้านแล้วไอ้เอก เอาได้ยินคือว่า
มันได้มือบาบาบองบองที่เนาะ
ปะ ไอ้เอกได้เงินแล้ว ไปเฮาไปเยี่ยว ไป
ช้าง ช้างเอาแม็กกี้ไปเยี่ยวก่อน เออ บ่าวเอกพาไป
เอา เดี๋ยวสิเล่นคีย์บอร์ดให้ซั่น
บ่าวเอก 1,000 บาท การชัย 1,000 บาท
เออ การชัย การชัย เออ หายใจใส่มันเก่านะเอก
ห้องก็ดัง
ฮะ
ฮะโอ้ดังแล้วตองอูบักอูปิดไม่บ่
เบิดเราบ่ไอ้การใช้ไปแล้วบ่
การใช้วิไลศิลป์ไปหรือยังแม่นเราไปเวทีบ่
การใช้หมอ
โอ้เสียมุงเบิดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตองก่อน
โอ้ยครับพี่น้องนะครับโอ้ไม่อาจารย์แม็กกี้คือดังดีแท้บ่สัมพอเราบ่ลูกไปเสียน้ำมูนางเฝ้าไม่อยู่นี่
หมอเบิดแล้วเอายาวต่อเอายาวนี่ผมมือคีย์บอร์ดก็ได้
สุสายใยเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
หนูต่อเพลงแก้วใบเก้าอยู่
เขาเล่นจังไดวะ
จ้าหนูต่อคิว
เอาเหลือจะคนเหลือจะคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวนะแฟนคลับมึงอาจจะเบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่ในกล่องเดี๋ยวเพิ่นอาจจะแจกก็ได้เด้
ไอ้เข็มไอ้เข็ม
เออเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เออเอา
พี่น้องตอนนี้เปลี่ยนมือคีย์บอร์ดใหม่แล้วพี่น้อง เอาเล่นไอ้เข็มเล่นแม่
บักเอกกวน
โอ้ยอย่าฝ่ามาโจกกันตอนนี้เถอะ
เป็นหยังคืออ่อนอัวแท้เป็นหยังคืออ่อนอัวแท้บอกว่าอยู่ซื่อๆผัวนี่
อันทาจักหน้อยเด้อค่ะมือคีย์บอร์ดเพิ่นไปของน้ำมาสั่น
มันตีหัวอ้าย
เพิ่นปวดชิงช่องพี่น้องนะคะ เอาบัดนี้ช่วงนี้เขาก็มาขายบัตรขายตั๋วสะก่อน
เพลงหยังก่อนเพลงหยังก่อน
ถ้าอาจารย์นักดนตรี
บ่เพลงหยังเพลง
แก้วใบเก่าเอานี่ตีผู้สิเรียน
เอาจะได้อยู่บ่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่
น้องลำเพลิน 2,000 บาท
น้องลำเพลินคือบ่เห็นจากเทียนเนาะบอ
น้องลำแพน 2,000 บาท
โอ้
แล้วก็จากเมื่อกี้อีกน้องลำเพลิน 800 บาท
สวดสวดพี่น้อง
อยู่ใส่ละน้องลำเพลินมาเอาเด้อน้องลำเพลินเด้อ
กองหลอง
บ่เห็นมากล้องหล่องกล้องหล่อง
กล้องหล่องบ่ได้เห็นโดนนะเด้
บ่เห็นโดนแล้วนะบอส
จาก
แก้วใบเก่าเนาะแก้วใบเก่าเนาะลาลองโรดไอซีเรียนน้ำก้น
จากป้าหน่องฟินแลนด์ลำเพลินมาเอาลูกลำเพลิน
ปาดป้าหน่องคือใจดีแท้มือนี้
ขอบคุณพี่น้องค่ะ
เอาขึ้นต้นบางใดแก้วใบเก่า
แก้วฮักซองเฮา
แก้วฮักซองเฮา
ขอบคุณ
อันนี้ถามือกลองเลยถามืออันนั้นอิเล็กโทรนแม่นบ่นี่
แม่นค่ะถามมือกวางเพิ่นปวดเหี่ยวนั่นเดี๋ยวเพิ่นมาแล้วนะคะ
หาขี้อยู่ แก้วฮักซองเฮาใบเก่าแตกแล้ว
อ่ะเราคือห่าวแท้อาจารย์ทั้งหมดนี้ <laughs> เอานั่งให้ถือเก้าอี้เด้อเอาเพิ่นแน่ไอ้สร้าง
เอาตอนเรานั่งลงเดี๋ยวดึงเก้าอี้ออก
เอาเอาอย่าแกล้งเล่านะติลา
อยู่กันให้ยากแล้วน้องก็จากพี่ไปเสินเสิน
จบแบบเท่ๆ ฮะ
ย่างออกลันเว
เอาม่วนนี่ล่ะ
ของพ่อแหลมวันเวเด้
ความฮักสอง
ความฮักสองเฮา
พี่น้องตากล้องมีอยู่สี่คนเด้อ รวมกันรวมเขาเลี้ยงช้างเด้อ ผู้ใดใส่มาลัยก็เชิญเด้อ
ตากล้องสี่คนพุ่นน่ะ ทีมงาน
ตากล้องสี่คนมาแต่เมื่อวานผู้ใดเพิ่นบ่ได้เพื่อ
ทีมงาน